น้องนิ่ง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 น้อง
หนักไหมอ่ะ หนักไหมคุณรัชนี
หนักอะไรเล่า
หนักหัวไหม
โอ้ยไม่มีอะไรหนักเท่าคุณอีกแล้วคบกับคุณมาเนี่ย
เอ้ยตื่นเต้นน่ะ ท่านผู้ชมครับไม่ใช่หัวคุณรัชนีไม่ได้มีอะไรนะ
โอ๊ย
สังเกตดูไม่ได้มีอะไรแต่ที่เห็นน่ะคือสิ่งนี้ ว้าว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 
อันนี้เกินเบอร์ไปนิดนึงค่ะ
ไม่จริงๆผมไม่เคยเห็นจริงๆอุ้ยเดี๋ยวทักทายแฟนๆก่อน
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนิ่งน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 อง
<laughs> มาภาคใต้ค่ะ
ภาคใต้จังหวัด
นครศรีธรรมราชนะคะ
นครศรีธรรมราชแล้ว
ตรงนี้เขาเรียกว่า
เราก็มาโผล่ที่นี่ วัดยางใหญ่
ยางใหญ่
วัดยางใหญ่ ที่ว้าวก็คือมาเห็นกำแพงวัดวัดนี้ครับ
ค่ะ
ดูครับ
อันนี้เป็นประตูหรือเป็นหน้าต่างเป็นเซิร์ชก็คือที่เซิร์ชคือที่ใส่
แล้ว ช่างเขากำลังทำเป็นเซิร์ช เขาเรียกเซิร์ ชสวมเวลามโนราลำมโนราคุณพี่ลำเป็นไหม
ค่ะ
อันนะ
นี่
ลองวาดมือให้หน่อยได้ไหม เปิบเปิบอุ้ยอ่อนช้อยมากท่านผู้ชมวืบฟับฟับ
อีกทีอีกทีนึง
โอ้ ปั๊บ
เอามันจะมีจังหวะหักมือด้วย
ถ้าเขาควาย
เปิบ
อ๋อถ้าเขาควาย
มือสองข้าง
โอ้เก่งจังเลยโอ้โหอันนี้คือเมื่อก่อนมีไหมหรือว่าเพิ่งมาทำขึ้นใหม่
เพิ่งมาทำได้ช่วงปีใหม่อะค่ะ
แต่ก่อนมันเป็นยังไงครับตรงนี้
แต่ก่อนมันเป็นแค่ธรรมดา
เป็นกำแพง
มันไม่ได้เป็นกำแพงคือเพิ่งก่อกำแพงขึ้นมาเนี่ย
เพิ่งก่อกำแพงใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ
คือสมัยก่อนไม่มีกำแพงว่างั้นเถอะเปิดโล่งๆแล้วใครเป็นคนออกแบบว่าตรงนี้ให้เป็นเซิร์ชของมโนรา
ไม่มีอะไรเลยเมื่อก่อนจะเป็นป่าโล่งๆเป็นป่า อาจารย์คิดอะก็ให้ช่างผู้รับเหมา ออกแบบให้
หมายถึงอาจารย์ท่านเจ้าวาดเหรอ
ใช่ค่ะก็จะได้
พอทราบไหมว่าทำไมต้องทำเซิร์ชมโนราผมไปวัดทั่วประเทศผมไม่เคยเห็น
เพราะว่ามันจะได้สอดคล้องไง
เอาเซิร์ช
เพราะว่ามีตาพรานบุญอยู่ข้างในอะค่ะ
อ๋
มีตาพรานบุญอยู่ข้างใน
ตาพรานบุญที่ว่า
อเพราะว่าเซิร์ชมโนราคือเกี่ยวข้องกับตาพรานบุญใช่ไหม
ใช่ใช่ นี่ก็เป็นมโนราทั้งนั้น
พรานบุญท่านเป็นมโนราเก่าเหรอ
แกไม่ใช่เกี่ยวกับอะไรอะเกี่ยวกับมโนราที่ว่าเขาคล้องหงส์คล้องมโนราอะไรเมื่อก่อนมีตำนานอยู่อะค่ะ
มันมีตำนานนะครับเพราะฉะนั้นเราพอประติดประต่อได้แล้วว่าที่มาของวัดนี้ที่มาทำกำแพง
ใช่
คุณช่วยเอามือดิฉันลงก่อนได้ไหมคะ
เป็น เอาไว้อย่างนั้นแหละที่มาทำเป็น
แขน
ที่ทำเซิร์ชมีที่มาเกี่ยวข้องกับตาพรานบุญตอนนี้เราก็จะต้องตามไปต่อนะครับว่าตาพรานบุญเป็นใครท่านผู้ชมครับสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้คือวัดนี้ต่างจากวัดทั่วๆไปในประเทศไทย
อะไร ค่ะ นั่นก็คือ
นั่นก็คือสีที่ทาวัดครับ
สีชมพูค่ะ
ออกวัดสีผมจนผมไม่เห็นตอนแรกผมบอกวัดสีชมพู
เป็นไปได้ยังไงเราไม่เคยเห็นมาก่อน
ป้ายก็สีชมพูนี่คุณมาเดิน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 มาพาเดินมา
ประตูก็สีชมพู จะมีอะไรชมพูอีกไหมเนี่ย
ป้ายสีชมพู
เออ
เหมือนเราไปโรงเรียนอนุบาล
<laughs>
นะครับสีชมพูประตูทางเข้าวัดก็สีชมพู
นี่ไงเขาเขียนไว้วิหารตาพรานบุญอยู่ข้างใน
ครับ
เออ
แล้วก็ตรงนี้ก็ทางเข้าแล้วเขาเขียนป้ายสีชมพูตามสบายเลยนะครับเขาเขียนป้ายสีห้ามนำรถทุกชนิดเข้าคิดว่ารถอะไรจะเข้าได้
สีชมพูอีกแล้ว ค่ะ <laughs> จักรยานกับมอเตอร์ไซค์ไง
เออ
เอออุ๊ย
ครับผมอุ้ยยิ่งข้างในยิ่งสีชมพู
เสียงดัง
อุ้ยแล้วนี่ว้าวนี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหม
นี่ไงท่ารำ
เห็นไหม
มโนรา
ว่าแล้วมีมโนรา
เอาสักท่าสิ
อันนี้ผมว่าเขายังไม่เสร็จหรอกใช่ไหม ต้องถามช่างเนาะว่าเขาเสร็จหรือยัง
พี่รำก่อนพี่รำก่อน
ฮะ
นิ่งนอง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  นิ่งนองบิดเข้าไปอีกมือเข้าไปอีกมีมือเข้าไปเข้าไปอีก กางแขนออกไปกางแขนตีโค้งแขนตีโค้งแขนตีโค้งแล้วก็เอามือเข้าไปนานิ่งนองนิ่งนองนั่นแหละถูกต้อง
ไม่ถูก เข้าไปข้างในดู เฮ้ยสวยงามอ่ะ วัดอะไรจะแบบว่าทำแบบ
ดิฉันสังเกตว่าเขามีสิ่งปลูกสร้างเยอะมากเลยนะคะแต่เป็นสีชมพูหมดเลย
ตะมุตะมิอ่ะ ผมว่าเขาแบบเป็นวัดที่ตะมุตะมิมากอ่ะดูดิ
อยากรู้เหมือนกันเนาะว่าทำไมใช้สีชมพู
เข้ามาข้างในอ่ะแล้วดูพระโบสถนะฮะอันนี้วิหารหรือพระโบสถเดี๋ยวนะ น่าจะเป็นวิหารหลวงพ่อวัดยางใหญ่แล้วก็ข้างหน้านี้จะเป็นเทพธิดา
อุ้ยวิหาร สีชมพูอีกแล้วอ่ะ
นะฮะเป็นเทพธิดา
โอ้ ข้างในก็เข้าไปได้ป่ะไม่รู้นะ
ได
เข้าได้ใช่ไหมคะ
้ วิไปไหว้ดูไปไหว้ดูเนาะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปไหว้ ข้างในดู
อุ้ย สวยมากค่ะคุณผู้ชมคะตามเข้ามาเลยนะคะ
เป็นวิหารที่สวยอลังการมาก
ดูเหมือนประตูจะเป็นแบบเก่าๆนะแต่
ว้าว
ก็ไม่ได้มีสลักสลายแบบผนังอะไม่มีแต่ประตูอะพี่กำภูประตูหน้าต่างอะเหมือนของเก่าเลยอะค่ะ
โบราณ
เออ เดี๋ยวกราบพระหน่อยนะคะ โอ้มีความรู้สึกว่า ตาเราแบบว่าเป็นสีชมพูไปหมดเลย
วันนี้ได้มา ไหว้พระ
อืม
ชื่นใจนะฮะวัด
ยางใหญ่สีชมพู
สีชมพูจริงๆนะครับท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราจะรู้สึกว่าเรามีนัดกับท่านพระอาจารย์เจ้าวาดวัดด้วยใช่ไหมครับ
อืม จะได้ทราบนะว่าทำไมท่านใช้สีชมพู
เดี๋ยวไปนมัสการท่านเนาะ
ค่ะ
กราบนมัสการ
ครับเจริญพรครับ
พระอาจารย์นะครับ
ค่ะฉันเรียกหลวงพ่อก็ไม่ค่อยถนัดปากเพราะว่าท่านดูยังหนุ่มอยู่เลยอะค่ะ
ครับพระอาจารย์ <laughs>
ท่านอายุเท่าไหร่แล้วคะขอโทษค่ะ
ครับ
34 ปีครับ
เป็นเจ้าอาวาส
33 ย่าง 34 ปี
34ปีค่ะ
ถือว่า หนุ่มมากเป็นท่านเป็นคนพื้นที่ที่นี่ไหมครับ
เดิมผมเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ครับอยู่วัดนี้ก็ตั้งแต่พ.ศ. 2554
สภาพตอนที่ท่านมาเป็นแบบนี้ไหมครับสีชมพูอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ก็เป็นวัดเก่า สิ่งที่เห็นทั้งหมดนี้คือสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด
เหรอฮะแต่เดิมมันเป็นยังไงอะครับ
อืมแล้ว เออ
เดิมก็เป็นเหมือนคล้ายๆสวนผลไม้ครับจะมีมะพร้าวมีมังคุดมีพวกทุเรียนอะไรแบบนั้นนะครับ
แล้วมีโบสถ์มีวิหารไหมครับ
อ๋อ
ก็มีอุโบสถหลังเก่าแต่ตอนนี้ได้รื้อถอนแล้วก็ยกหลังนี้ขึ้นมาแทน
อ๋ออุโบสถหลังเก่าอยู่ตรงนี้
อืม
ครับผม
อ๋ออันนี้เป็นวิหารหลังใหม่หรือโบสถ์
เป็น เดิมเป็นโบสถ์แต่ต่อไปจะเป็นวิหารหลวงพ่อวัดยางใหญ่เพราะไปสร้างอุโบสถหลังใหม่
อ๋อผมขออนุญาตถามหน่อยครับเพราะว่าไปที่ไหนๆเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้เห็น
อืม อืม
มีจะเรียกว่าอะไรดีเป็นเทพธิดาหรืออะไรฮะ
เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องศิลปะภาคใต้ครับ
อ๋อเหรอ
อืม
เหมือนภาคกลางก็จะเป็นทรงเครื่องศิลปะรัตนโกสินทร์อันนี้ก็ทรงเครื่อง
เอา
เป็นรูปแบบคล้ายๆมโนรา
อ๋อ
เป็นลักษณะศิลปะศรีวิชัย
แต่ว่าเป็นพระพุทธรูปใช่ไหมครับ
เป็นพระพุทธรูป
ใช่ครับ
อุ้ยผมไปเข้าใจเป็นเทพธิดานะฮะแล้วก็ทำไมเป็นสีชมพูครับพระอาจารย์ฮะ
แล้ว
ก็เดิมเนี่ยวัดไม่มีอะไรเลยแล้วก็พอดีว่าทาสีเมนก็เริ่มจากทาสีแดงแล้วเขาก็บอกว่าสีมันแบบแผดเกินไปมันจ้าเกินไป
อืม อืม อืม
อืม
อืม
ก็เลยให้ช่างเปลี่ยนสีช่างก็เอาแม่สีผสมกันระหว่างสีแดงกับสีขาวผสมกันก็ออกเป็นชมพูก็เลยถามช่างว่าถ้าจะทาโบสถ์สีทาเมนสีชมพูเนี่ย
อืม อืม
ได้ไหมช่างก็บอกว่าแล้วแต่อาจารย์จากนั้นก็มีคนถวายสี
อืม
ทากุฏิเพราะตอนนั้นวัดไม่มีอะไรเลยก็เลยรับไว้แล้วก็ทากุฏิจากนั้นก็ทากำแพงก็เลยมาคิดว่า
อืม อืม อืม
เอาให้เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของวัดโดยการ
คือ
อืม
โชว์
โยมมาถวายสีชมพูเหรอคะ
สีชมพูใช่ครับเขาซื้อมาเพื่อที่จะทาที่บ้านแต่ไม่กล้าทา
ทาบ้าน
อ๋อมันชมพู
ครับ
เพราะว่าพอทำสีชมพูขึ้นมาเนี่ย
ไป
ญาติโยมว่ายังไงครับ
ไม่มีใครนั้นอะไรครับเพราะว่า
เออ
ไม่มีใครซุบซิบซุบซิบเหรอคะว่าเอ๊ะ
อยู่ที่การ
เออ
เกิดอะไรขึ้น
ตัดสินใจของผมเองทั้งหมดนะครับ
อ๋อ
เออ
ก็คิดอีกแนวหนึ่งว่า เราไปวัดจะเห็นเฉพาะสีเหลืองสีขาว
อา
อืม
โดยทั่วไปก็เลยคิดว่า
อา
อืม
คนเนี่ยที่มาวัดต้องการมาหาที่พึ่งหรือบางครั้งก็อาจจะมีความทุกข์อะไรมาปุ๊บเห็นสีชมพูมันอาจจะเกิดความสุขเกิด
อืม
เออ
ความเบิกบานใจเกิดความสบายตาขึ้นมาครับ
ครับ ครับ
เออก็จริงนะ
รวมตั้งแต่พระอาจารย์มาอยู่ที่นี่จนถึงบัดนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ก็ 11-12 ปีแล้ว
11-12 ปี
สิ่งก่อสร้างจริงๆนี่พ.ศ. 2563
อืมก็
63 64 65 66 เอ้า
2-3 ปีมานี้เอง
3-4 ปีเอง
เกิดเร็วมากเลย
ใช่ครับ
อุ้ยสร้างไวมากแสดงว่าญาติโยมต้องมีความ
นะคะ ศรัทธามากๆเลย
ครับ
ศรัทธา
ค่ะ
ก็สร้างมาเรื่อยๆแต่ที่วัดจะยึดถือว่าจะไม่ขอใคร
ครับเอ้าไม่ขอแล้ว
อืม
ก็คือ
ทำไมมีงบสร้างครับพระอาจารย์
ก็อาศัยแรงศรัทธาที่เขามาทำบุญมาสักการะหลวงพ่อพระประธานหลวงพ่อวัดยางใหญ่แล้วก็มาสักการะตาพราน
โอ้ โอ
อืม
แล้วก็คน้เห็นความเปลี่ยนแปลงของวัดเขาก็มาเรื่อย
ยิ่งมาใหญ่เลย
ใช่ครับ
พระอาจารย์ใช้เวลาสร้างที่นี่ 3-4 ปีเองนะ
3 ปี
ครับ
แบบ
เนี่ยก็จะปั้นเป็นรูปมโนราบ้างเป็นรูปตัวหนังตะลุงบ้าง
รวดเร็วมาก เนี่ยฮะ เนี่ยก็จะเป็นมโนราใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วข้างๆสองท่านนี่เป็นอะไรฮะ
เป็น หนังตะลุงครับ
อ๋อ
อ๋อ
แต่ก็มาประยุกต์ช่วงโควิดพอดี
อ๋อ
อ่า
อ๋อเข็ม
ใช่ใช่
ถือเข็ม
<laughs> เข็มฉีดยา
เข็ม
ครับ
เข็ม
เข็มฉีดยา
ฉีดวัคซีนฉีดวัคซีน
ครับ
เออแล้วมีมือถือด้วยนะ
แล้วได้ยังไงฮะปืนผาหน้าไม้นี่มันยังไงฮะ
เป็น ก็ช่างบอกว่าเอาไว้แปลกก็มา
อืม
เปลี่ยนประยุกต์ขึ้นมาครับ
อ๋อมีทั้ง
ก็เลยมาใส่ปืนบ้างใส่ดาบบ้าง
<laughs> ใส่หมวก
<laughs>
เป็นเหมือนฐานยามคอยรักษาด้านหน้า
ด้วย อ๋อ
แต่ว่าเป็นทหารแบบชาวบ้าน
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ประมาณนั้นนะฮะฝั่งนู้นล่ะครับคืออะไรฮะ
ครับ อันนี้ก็เป็นผู้หญิงครับ แต่ก็จะถือเคียวกับถือระเบิด
โอ้โหถือเคียวแล้วก็มีระเบิดด้วยนะอ่ะ
เออคือรักษาใช่ไหมคะ
ก็คือปกปักรักษาวัด
ครับผม
แล้วดูข้างล่างมีโดราเอมอนด้วยนะคะ
<laughs>
เออตะมุตะมิ
อันนี้เป็นจินตนาการของพระอาจารย์หรือว่าช่างฮะ
ของช่างครับอันนี้เป็นของช่าง
เหรอพระอาจารย์ก็ปล่อยเลยฮะ
ครับ ครับ
ช่างสนุกเกินไปไหมช่างอะไรเนี่ยไปดูการ์ตูนช่องเก้ามาเยอะเกินไปหรือเปล่าพระอาจารย์ไม่ดูเลย
<laughs> ครับ
แล้วพระอาจารย์ไม่ติ่งช่างเลยว่าช่างอันนี้มันนุ่งน้อยห่มน้อยไปหน่อยไหม
มีความคิด ไม่เป็นไรครับก็เหมือนยุคเมื่อก่อน
สมัยก่อนก็เป็นแบบนี้
ครับล้อระหว่างยุคใหม่กับยุคก่อน
อ๋อ
โอ
ผสมผ้สาน
มือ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 
ครับ
ครับ
มืออ่ะ
อ้าวไม่ใช่ไปถึงผมชี้
เออ อ๋อ
มีอะไรแปลกๆเนี่ยไม่เหมือนวัดอื่นนะอ้าว
ครับอันนี้ก็จะเป็นลายปูนปั้นปั้นปูนสดแล้วก็ ติดถ้วยเบญจรงค์
ช่วยเบญจรงค์
ครับมีช้อนเบญจรงค์ถ้วยเบญจรงค์
ทำไมต้องถ้วยเบญจรงค์ติดครับ
ก็แบบผมไปเห็นศิลปะงานภาคกลางแล้วก็ช่างเนี่ยเป็นคนใต้แต่ถามว่าภาคใต้เราเนี่ยไม่ค่อยจะจ้างช่างกันเพราะว่าค่าใช้
อืม อืม
อืม
จ่ายมันสูงในการที่จะปั้นทุนอะไรก็สูง
อื ม
ก็เลยอยากให้ช่างได้มีงานทำมีโอกาสได้โชว์ฝีมือ
ครับ
อืม
มี
เพราะส่วนมากช่างนี่จะเป็นคนใต้
ครับผมมีความแปลกแหละครับตอนนี้พานตาพรานบุญที่ว่าอยู่ในวิหารนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
นั่นไง
ใช่ใช่
อ๋อ
โอ้โหย
เอาเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปไหว้ด้วย
โอ้โหรูปปั้นใหญ่มากเลยค่ะ
ประวัติท่านคือใครครับตาพรานบุญเนี่ย
ตาพรานบุญนี่จริงๆไม่ใช่นิยายแต่ว่าเป็นบรรพบุรุษที่นับถือกันมาผ่านหลายชั่วอายุคน
อืม อืม
ในคนใต้ก็ดีหรือว่า พม่าบางส่วนหรือว่าในโซนของมาเลเซียบางส่วนที่มีการนับถือบรรพบุรุษปู่ย่าตายายที่เขาสืบทอดกันมา
อืม อืม อืม
อันนี้ก็จะเป็นองค์แรก ที่ปั้น
อืม
พศ
นี่ใช่ไหมฮะ
ที่ติดทอง
ครับใช่
องค์เล็กนี่นะ
เลยนะ
พศ 2556 ปั้นองค์นี้ขึ้นมาก่อน
อ๋อ
ท่านมีความสำคัญยังไงในประวัติศาสตร์ที่นับถือคะ
ครับ
ก็มันเป็นความเชื่อความศรัทธาที่ไม่มีตัวตนที่แน่นอนแต่ว่าในบรรพบุรุษเขานับถือกันมา
อืม เป็นพรานไหม
เป็นพรานครับ
เป็นชาวบ้านคนหนึ่ง
เป็นในพราน
ครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถามว่าจะบอกอย่างนั้นเลยก็บอกไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีความชัดเจนที่แน่นอนแต่ก็คือนับถือ
ไม่มีตัวตน
ครับ
บางบ้านก็อาจจะมีแบบเป็นหิ้งแล้วก็ติดไว้ที่ชายขวา
อ๋อ เหมือนพ่อแก่อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ครับคล้ายๆพ่อแก่ของภาคกลางแต่ว่านี้จะ
พ่อแก่แม่เฒ่า อืม
มีการนับถือแบบติดหิ้งไว้ที่ชายขวา
ค่ะ
แล้วก็นับถือบางบ้านก็อาจจะมีหน้ากากพรานบุญบางบ้านก็อาจจะไม่มี
อืม ครับผม
ดิฉันสงสัยนิดนึงค่ะทำไมต้องทำฟันท่านสองซี่
ก็หน้ากากพรานจะเป็นลักษณะแบบ
ใหญ่ๆนะ
โอ้หน้ากากก็
นั้นครับ นี่
แดงๆก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะเหมือนหน้ากาก
ใช่ครับอันนี้ ก็จะเป็นหน้ากากแต่ว่าตอนนี้ปิดทองเต็มแล้ว
ตาพรานบุญเนี่ยครับส่วนใหญ่เขาขออะไรครับพระอาจารย์ฮะ
ขออะไร
ขอเรื่องโชคลาภการงาน
อืม
ความเป็นอยู่อะไรก็แบบ
ดูมือ
ครับ
นั้นครับ
เดี๋ยวก่อนเห็นไหมถุงเงินน่ะถุงทองอ่ะ
คือมันเป็นนัยยะอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการสื่อถึง ธรรมหลักธรรม3ประการก็คือ1ความกตัญญูกตัญญูต่อบรรพบุรุษที่ล้มหายตายจากไปแล้ว
อืม ครับ
มันก็สะท้อนมาให้เราได้เห็นว่า ผู้มีพระคุณของเราในปัจจุบันเราก็ต้องเลี้ยงดู
อืม
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเราก็ต้องทำบุญทำกุศลอุทิศไปให้ระลึกนึกถึง
อืม
ประการต่อมาก็คือความศรัทธาที่ต้องประกอบด้วยปัญญาไม่ใช่แบบศรัทธาแบบงมงายไป
ครับ
งมงาย
ทีเดียว
อื
และก็สัจจะ
ม
ขออะไรบนบานศาลกล่าวตกลงอะไรเป็นพันธสัญญาใจกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย คนอื่นเนี่ยอาจจะไม่รู้แต่เรารู้อยู่แก่ใจเราเองเพราะว่าจะให้ทั้งคุณและก็โทษ
ครับ อื
ถ้าเราทำตามที่สัญญาไว้ก็จะได้ตามความประสงค์
ม ครับ
แต่ถ้าเราไม่ทำตามที่ นั้นไว้ก็อาจจะให้โทษอะไรที่เขาเรียกว่าตายายย่างหรือว่าครูหมอลงโทษอะไรประมาณ
อืม ครับผมเดี๋ยวเราดูต่อไปเพราะว่าทางด้านนู้นนะฮะก็จะเห็น
เครื่องบูชา
มีผ้าขาวม้า
อ่ะอันนี้น่าสนใจเพราะว่า
ผ้าขาวม้ามาแบบคล้องไว้เต็มเลยอ่ะ
นี่เป็นของแก้บนครับ
อ๋อเหรอ
ก็จะเก็บทุกวันทำให้เก็บก็คือจะเยอะมาก
จะเยอะมากเลยแล้วญาติโยม
แปลว่าประสบความสำเร็จสมหวัง
ครับ
ก็ประมาณนั้น
เนอะ อืม
นะครับ เอาสิฮะท่านผู้ชมครับ
อ่ะคุณกำภูพลาดไม่ได้ที่จะต้องขอนะคะคุณกำภูคะ
มีจุด เดี๋ยวนะ ฮะ
คุณต้องขอ
ขออีกแล้ว
อันนี้ก็
นะคะ
อายหลวงพ่อท่าน
จะทำเป็น โยนเหรียญเสี่ยงทาย
อันน่ะ ก็คือโยนขึ้นไป
ใช่ครับไอ้ลงถุง
ถ้าไม่ลงก็คือ
อ่า คุณต้องอธิษฐานก่อนว่าอธิษฐานว่าอะไรนะคะ
ถ้า จะได้ถูกรางวัลที่หนึ่งมาช่วยพระอาจารย์บูรณะวัดก็ขอให้โยนเหรียญนี้เข้า
ค่ะขอเยอะมาก
ขอ
รางวัลที่หนึ่ง
เอารางวัลที่หนึ่งเลยนะ
โอ้หนึ่งในล้านอ่ะ
ต่อหน้าพระอาจารย์เลยนะ
1 ใน 10 ล้านอ่ะ
ครับ
หนึ่งสองสาม ไม่ลง
งั้นก็รอไปอีก
ดูนี่
รอพระอาจารย์บอกรอไป
รอไปอีกชาติหน้า
<laughs> รอ
แก้ตัวไม่ได้เหรอพระอาจารย์
ได้ได้ได้ครับ
แก้ตัว
เออ เอาลองขอบ้างดิฉันขอบ้างนะดิฉันก็ขอรางวัลที่หนึ่งเหมือนกันนะ
เดี๋ยวพระอาจารย์อนุญาตให้แก้ตัวได้
อ่า
ลงแล้วครับ
ลงแล้วรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่ง
สาธุ
<laughs> ไปไกลมาก <laughs> ไม่กลับมาเลย
คุณไกลมากคุณมาช่วยผมดีกว่า
โอเค
มีที่ไหนอีกนะพระอาจารย์ฮะที่อยากจะแนะนำ
ก็จะมีด้านข้างอันนี้ก็คือ หิ้งตาหลวงก็คือด้วยความเชื่อว่า บรรพบุรุษครูหมอตายายเนี่ยจะอยู่บนเพดานผ้าถ้ามีพิธีกรรมอะไรก็จะมีการเชื้อเชิญมีการบอกกล่าวขึ้นมาทำลงมาทำพิธี
หิ้งตาหลวง
ตาหลวงก็คือบรรพบุรุษปู่ย่าตายาย
แล้วภาพ ทั้งหลายเหล่านี้คืออะไรฮะพระอาจารย์ครับ
อันนี้ก็ จากเรื่องเล่าก็มาทำเป็นรูปปั้นขึ้นมาครับ โดย เท้าความประวัติส่วนหนึ่งที่กล่าวขานกันมาก็คือว่า เมืองเวียงกลางบางแก้วคือพัทลุงในปัจจุบัน มีพระยาสายฟ้าฟาดและแม่ศรีมาลาเป็นเจ้าเมือง
พัทลุง
ใช่ครับ แล้วก็มีบุตรสาวชื่อว่าพระนางนวลทองสำลี อยู่ๆก็พระนางนวลทองสำลีก็ มีครรภ์ขึ้นมาโดยกล่าวกันว่าเสวยเกสรดอกบัว และก็มีครรภ์แต่ว่าพ่อกับแม่เนี่ยรับไม่ได้ กลัวว่าชาวเมืองจะโจทย์ขานกันไปต่างๆนานาก็เลยเนรเทศให้ลอยแพ จากนั้นก็ ไป อยู่ที่เกาะกระชัง แล้วก็ได้ให้กำเนิดกับพระเทพสิงหร ให้กำเนิดพระเทพสิงหรแล้วก็ได้สอนท่ารำที่เป็นการฝันเห็นก็จะมีเป็นภาพกล่าว12ท่ารำด้านบน อันนี้ก็จะเป็นเรียงลำดับภาพจากในเมืองถูกเนรเทศลอยแพ แล้วก็ไปแสดง ในเมืองจนกระทั่งว่า ในเขตรั้วเขตวังได้ทราบข่าวก็เลยเรียกไปรำถวาย แล้วก็ถามว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใครก็ได้รู้ว่าเป็นหลานของตน ก็เลยให้ไปพากลับมา ให้ไปรับแม่กลับมาแล้วก็ มาประทาน ตำแหน่งให้ประทานเครื่องทรงอะไรให้เหมือนเดิม
ก็คือเหมือนกับเป็นต้นตำนานของมโนรา
ใช่ใช่
ผมเพิ่งสังเกตเห็นพระอาจารย์ครับว่ามันมี ในเซิร์ชเนี่ยมีช้อน
เป็นช้อนเบญจรงค์ถ้วยเบญจรงค์แล้วก็ฝาถ้วยน้ำชาเบญจรงค์ไปเห็นแต่ละที่ก็มาประยุกต์ปรับเปลี่ยนมาตกแต่งให้มีถ้วยมีช้อนแล้วก็มาติดลาย
เบญจรงค์อ๋อ
พวกกระจก ลายกระหนกปูนปั้นอะไรพวกนี้เสริมขึ้นมาแล้วก็จะมียันท้องเพดาน
ครับ
เป็นยันเรียกว่ายันมงกุฎพระพุทธเจ้า
นะมียันอันนั้นยันอะไรครับ โอ
หรือว่าอิติปิโสเรือนเตี้ย
้ โอ้
เพื่อความเป็นสิริมงคลว่าต่อไปใครเดินผ่านก็จะได้เกิดสิริมงคล
ที่เห็นนี่ก็คือพระอุโบสถหลังใหม่
ใช่ครับเป็นอุโบสถหลังใหม่
ซึ่งตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพระอาจารย์ครับ
ตอนนี้ประมาณ 50-60% น่าจะได้ครับในส่วน
60%
ถือว่าหลังใหญ่มากนะคะ
ถามได้ไหมครับว่า 60% นี่ไปสักกี่ล้านแล้วครับเนี่ย
ประมาณ20กว่าล้านครับ
โอ้โห
ตั้งงบไว้เท่าไหร่ครับ
ตั้งงบไว้ที่50ล้านครับ
โอ้คุณรัชนีคุณสัก10 ล้านไหม
<laughs>
10 ล้านพระอุโบสถจะได้
ไปซื้อกระเบื้อง 10 ร้านได้ไหม
แต่ออกแบบแปลกจากโบสถ์ทั่วๆไปอีกแล้ว
อ่ะแปลกยังไงคะ
ข้างบนนู้นสุดนู้นคือหน้าใครครับ
หน้าพระพรหมครับพรหมสีหน้า
อ๋อเป็นพรหมสี่หน้า
ใช่ครับ
แล้วก็ลงมาข้างล่าง
ก็จะเป็นมโนรา
หมด
แบก ถ้าเราเห็นที่อื่นจะเห็นยักษ์บ้างเป็นลิงบ้างแต่ที่นี่จะใช้เป็นรูปโนรา เป็นอัตลักษณ์ของวัด
โนราแบกเจดีย์ที่มีหน้าพระพรหมอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นการ
แล้วข้างล่างอะครับ
ด้านล่างก็ คันทวยโดยปกติ เราจะเห็นโดยทั่วไปแต่อันนี้จะใช้เป็นตาพรานบุญ
อ๋อ
เพราะโบสถ์หลังนี้ไม่ได้ขอใครอาศัยศรัทธาที่เขาทำโดยทั่วไป แล้วก็เอามาสร้างก็เลยมาจากศรัทธาของตาพรานก็เลยกลายเป็นว่าเอาตาพรานมายกชูพระพุทธศาสนา
คือคนมาไหว้ตาพรานบุญนี่แหละ
ครับ
จนกระทั่งสามารถเอามาสร้างโบสถ์ได้
ใช่ครับ
ค่ะ
หุยท่านผู้ชมพูดแล้วขนลุกจริงอ่ะเนี่ยเมื่อสักครู่ผมโยนตรงพระพานบุญน่ะ
<chuckles> เข้าไหม
เข้า
แต่ไม่ได้เข้าครั้งแรกไงก็อาจจะรอนานนิดนึง
ก็งวดแรกงวดนี้ไม่เป็นไรงวดหน้าผมรอได้
<chuckles> เร็วขนาดนั้น เออ
แล้วก็จะเห็นว่ามีเซิร์ชใช่ไหมครับตรงหน้าต่างใครอยากจะ
ใช่ครับ
ยิ่งใหญ่มาก
ร่วมสร้างพระอุโบสถกับพระอาจารย์ก็
ค่ะ
มาที่วัดยางใหญ่ได้นะครับ
ค่ะ
ด้านนี้จะเห็นมีเจ้าแม่กวนอิม
พระโพธิสัตว์กวนอิม
แต่เจ้าแม่กวนอิมที่เราเห็นทั่วไปไม่อุ้มใคร
ครับ ครับ
เอานี่มีอุ้มเด็กน้อยคือใครฮะ
แต่นี่
ก็เป็นปางที่ผมไปเห็นมาจากที่อื่นแล้วก็มาประยุกต์ปรับ แปลงขึ้นมาแล้วเขาก็มาไหว้มาขอบุตรขอลูกอะไรประมาณนั้นครับ
อ๋อเป็นแนว เป็นแนวสมหวังด้านการมีบุตรคนทุกวันนี้มีลูกยากไงคุณกำภูรัฐบาลก็
ครับ
ใช่ใช่
ยังส่งเสริมให้มีลูกกันเยอะๆเลยนะ
เผื่อเขามาขอได้ลูกแล้วจะได้มาบวช
ใช่ครับ
ในพระพุทธศาสนา
เออนะ
ใช่ถูกต้องมาที่นี่เยอะๆมาขอลูกกันเยอะๆนะครับ
ค่ะ <chuckles>
เอาจริงๆนะ
ค่ะ